สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Rama Teen Share รายการที่จะมาตอบทุกคำถามของวัยรุ่นนะฮะและปัญหาต่างๆของวัยรุ่น รับรองนะฮะเป็นเรื่องเล็กสำหรับรายการเราแน่นอนครับ และวันนี้เนี่ยเราอยู่กับน้องจ้านนะครับ น้องจ้านเป็นแม่ขิงของโรงเรียน
วิสุทธิกษัตรีครับ
ใช่แล้วนะครับ เราอยู่ที่นี่เลยนะฮะและตรงนี้เนี่ยคือหน้าโรงเรียนเหมือนเป็นหน้าป้อมปราการของโรงเรียนนี้โอ้โหเรื่องบรรยากาศเก่าแก่มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวให้น้องจ้านเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันครับ
ครับ ตรงนี้นะครับคือป้อมแผงไฟฟ้าครับก็เป็น
ครับผมไฟฟ้า
ป้อมแผงไฟฟ้าครับ
อ๋อมันจะมีไฟฟ้าใช่ไหม
แต่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่มีนะฮะยังไงฮะ
ครับก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2นะครับก็เป็นที่หลบภัยครับน่ากลัวมากเป็นสถานที่ที่น่ากลัวครับตอนกลางคืน
ครับผม เพราะอะไรครับ
มันมืดครับ
อ๋อไม่
มันมืดใช่ครับเวลานักเรียนเข้าโรงเรียนครับตอนเช้าก็จะเหมือนมีคุณครูเป็นทหารให้ป้อมเนี่ยครับ <laughs> กว่าจะเดินเข้าโรงเรียนตอนเช้า
เหรอฮะ
ครับก็จะน่ากลัวมากคุณครู
อ๋อระหว่างป้อมกับคุณครูอะไรน่ากลัวกว่า
ก็ทั้งสองอย่างนะครับใช่ครับใครผิดระเบียบก็อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนั้น
ใครผิดระเบียบก็ต้องโดนทำโทษไปก่อนเรียกว่ามีความเก่าแก่มากเลยและตอนนี้เราก็รู้ประวัติของประตูเมืองอันนี้แล้วอยากรู้ประวัติโรงเรียนบ้าง
โรงเรียนนะครับมีประวัติเยอะแยะมากมายพื้นที่ในโรงเรียนนะครับมีทั้งหมด6ไร่2งาน 13 ตารางวามีทั้งหมดแล้วก็ติดกับป้อมตำรวจครับ
ครับผม ยังไงฮะ ครับผม
แล้วก็อำเภอครับโรงเรียนนี้เคยเป็นโรงเรียนของโรงเรียนทหารเรือครับเปิดเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแต่ว่าตอนนี้
ครับ
เป็นสหแล้วแต่ว่าจะคงความหญิงล้วนไว้ที่ม.ต้นครับแล้วก็ม.ปลายเป็นสห
ครับผม อ๋อก็คือยังคงรูปแบบหญิงล้วนเอาไว้
ครับ ใช่ครับแล้วก็มีตึกทั้งหมด4ตึกชื่อตึกนี้คือเป็นชื่อของดอกบัวครับแล้วก็เพราะว่าดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกบัวครับ
อ๋อ วันนี้น้องจ้านเป็นแม่เก่งๆนะครับมีความสามารถอะไรบ้างครับน้องจ้าน
มีความสามารถรำโขนครับร้องเพลงไทยลูกทุ่งครับอ่านทำนองเสนาะ
ครับ โอ้โหความสามารถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวันนี้เนี่ยน้องจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการต่อสู้อีก2คลิปน้องจ้านจะเอาความสามารถอะไรไปสู้กับเขาครับ
แสดงโขนครับวันนี้
แสดงโขนนะฮะ
ครับ
ไหนแบบว่าลองขอคะแนนหน่อยดีกว่าครับ
ครับก็หน้าตาไม่สู้ไม่ได้ครับแต่ว่าความสามารถสู้ได้ครับ
ออกแนวแบบถึงแม้ว่าผมจะหน้าโหดแต่หัวใจผมอยู่ในโหมดคิตตี้
ใช่
อย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับน้องจ้านนะครับจะโชว์ความสามารถนะครับสู้ได้กับอีก2คลิปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปรู้กันดีกว่านะครับในช่วงนี้ครับ Teen of the Week ครับ กติกาง่ายมากครับ แค่ดูดูแล้วชอบคลิปไหนก็โหวตคลิปที่ชอบมากที่สุด และอย่าลืมให้เหตุผลด้วยนะฮะนำใบนะครับหย่อนชื่อของตัวเอง ลงในกล่องหมายเลขของคลิปนั้น คลิปไหนได้รับเสียงโหวตมากที่สุด เดี๋ยวเราจะหยิบชื่อของน้องในกล่องขึ้นมาหนึ่งชื่อ หยิบได้ชื่อใคร น้องคนนั้นก็รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยครับ
Jason Derulo.
Get jazzy on it. That flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Oh, yeah. Cause I know what the girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps for my passport. I make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on it.
Hey, yeah.
Ooh, ooh. Can I get out? No. 'Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la di da da dee, we like to party, dancing with Molly, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who bout that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run we. We don't take nothing from nobody, yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run we. We don't take nothing from nobody, yeah, yeah.
กติกาง่ายมากครับ แค่ดูดูแล้วชอบคลิปไหนก็โหวตคลิปที่ชอบมากที่สุด และอย่าลืมให้เหตุผลด้วยนะฮะนำใบนะครับหย่อนชื่อของตัวเอง ลงในกล่องหมายเลขของคลิปนั้น คลิปไหนได้รับเสียงโหวตมากที่สุด เดี๋ยวเราจะหยิบชื่อของน้องในกล่องขึ้นมาหนึ่งชื่อ หยิบได้ชื่อใคร น้องคนนั้นก็รับของที่ระลึกจากทางรายการไปเลยครับ เฮ้ เฮ้ เอาละครับช่วงนี้ครับ Teen of the Week นั่นเองครับ เราจะได้รู้กันว่าน้องจ้านเนี่ย จะฝีมือจัดจ้านสามารถคว้าชัยชนะอีก 2 คลิปได้หรือเปล่านะฮะ มั่นใจขนาดไหนครับน้อง
ครึ่งครึ่งครับ
ครึ่งครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งคิดว่าแพ้ครึ่งหนึ่งคิดว่าไม่น่าชนะ
น่าจะแพ้ทั้งสองครึ่ง
ทั้งสองครึ่งเลยนะฮะ และผลโหวตนะครับออกมาแล้วนะฮะ เป็นผลโหวตจากคน 50,000 กว่าคนนะฮะในโรงเรียนนี้ และคลิปที่ชนะเลิศนะครับ ประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่คลิปที่ 3 ครับผมเย้ น้องจ้านถาม พวกแกจะเย่กันทำไมมันไม่ใช่คลิปฉัน เรามีของที่ระลึกให้นะครับ จากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ หรือ Rama Channel นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาจับหนึ่งผู้โชคดีดีกว่านะครับ เจอไหม ไม่เจอเหรอ นี่เจอแล้วนี่ไง และขึ้นต้นนะครับด้วยสอสาราและผู้ที่ได้รางวัลนะครับโหวตคลิปที่ 3 ได้แก่นางสาวศิริลักษณ์ชิตวิทยะครับผม ไปมอบข้างหน้าเลยครับมอบข้างหน้า คนสวยชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับ มดเหรอครับ มดคิดยังไงที่รับของของเพื่อนโดยที่เราไม่ได้โหวตให้เขาครับ
เดี๋ยวพี่จะกลับไปยืมร่มนะ
ดีใจด้วยปรบมือหน่อย เยี่ยมมากนะครับขอบคุณน้องมดมากนะครับเป็นไงครับ ได้มอบของรางวัลไปแล้วรู้สึกไงครับ
รู้สึกมันโล่งไปหมดเลย
อารมณ์อะไรนะจะไม่โล่งได้ไงล่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหลืออะไรแล้วตอนนี้เหลือแค่ตัวเราแล้วนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับน้องจ้านนะแต่น้องจ้านอยู่กับเราต่อนะฮะช่วงหน้าครับทุกปัญหาของวัยรุ่นเรามาเคลียร์กันที่นี่เลยนะฮะช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับช่วง Question Share